ผู้ชายไทยนะจ๊ะ อยากได้แฟนขาว มึงดูแดดประเทศไทยด้วย อยากได้แฟนผอมมึงดูอาหารแต่ละอย่าง หมูทอดบิงซู ชานม ชานมนี่ตัวดีเลย เนี่ยอย่างกูเนี่ยเดินไป2-3 ก้าวถึงร้านชานมแล้วแล้วกูกิน
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
วิงวับได้เฮี้ยมาก
คุณเป็นไข้ไม่ใช่เหรอครับ
ฉันเป็นไข้ ฉันเป็นไข้ ไม่เป็น ไม่ได้เป็น เออ ไม่เป็น
เชื่อผมเถอะครับ คุณเป็นไข้ ไข้ที่ชนคนที่ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษคืออะไร
Dog.
ม้าอะไรเป็นหมอ
ด็อกเตอร์
ม้าอะไรเป็นไส้กรอก
ฮอทดอก
ม้าอะไรอกหัก
บ่เป็นหยังดอก
หมาเลว
มึงนั่นแหละอีดอก
เอาว่าไง เอาหวัดดีเพื่อน โอ้พระเจ้าเธอโอเคไหมเพื่อน ให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า เพื่อน ไม่เคอร์ติสอย่าเพิ่งตายนะ ฉันรักเธอ นายคือเพื่อนแท้